สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือรอยยิ้มและ safe zone ของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตาหวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็วันนี้มารับพลังงานด้านบวกจากตาแล้วก็ใครที่รู้สึกไม่ดีในบางเรื่องก็ค่อยๆนิ่งนะคะ ฉันมีความสุข ฉันปล่อยวางได้ ฉันเป็นใครก็ได้ ฉันทำอะไรได้ทุกสิ่ง ฉันดึงดูดได้ทุกสิ่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จงพูดกับตัวเองไปเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ตาไม่มีหัวข้อนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานด้วยรูนก่อนนะคะ โอ้ เอนัสกับอิงกูสนะคะ ตารู้สึกว่าณเวลานี้พลังงานของรูนนะคะ คนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ค่อนข้างที่จะมีแรงบันดาลใจ มีความแข็งแกร่งในการดำเนินชีวิต แก้ปัญหาได้ นิ่งเป็น แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ แล้วณเวลานี้ตารู้สึกว่าคุณมีความอุดมสมบูรณ์ในจิตใจมากๆเลย มีอิสระทางด้านความคิดการเป็นตัวของตัวเองอย่างเปี่ยมล้นนั่นเองนะคะ พลังงานของรูนค่อนข้างดีเลยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันว่า ในส่วนของไพ่ทาโร่พลังงานจะเป็นอย่างไรคะ โอ้ คุณอาจเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ สองเหรียญนะคะ สี่ถ้วยค่ะ เป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ราชินีถือถ้วย หกดาบ หรือเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ The Magician เอาละค่ะ ตารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้างช่างเลือกนะคะ ตาวางไว้แบบนี้เลยดีกว่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับเสียเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ยังรู้สึกไม่รักตัวเองเท่าที่ควรนะคะ ยังรู้สึกว่า ฉันต้องทำได้ดีกว่านี้ ยังรู้สึกกดดันตัวเอง ในตอนแรกนะคะ ก่อนหน้านี้ ก็เลยพยายามที่จะ ใช้ชีวิตด้วยความรักตัวเองเพิ่มขึ้น ใช้ชีวิตด้วยความขอบคุณ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยการให้อภัยด้วยนะคะ ตารู้สึกว่า ณ เวลานี้คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับชีวิตแล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะเจอพายุฝนโหมกระหน่ำ นะคะ ตารู้สึกว่าจริงๆสิ่งที่คุณมีอะค่ะ ตัวของคุณเองอะมันดีมากอยู่แล้วนะคะ แต่คุณไม่ค่อยพอใจ ยังได้มากกว่านี้ ยังทำได้มากกว่านี้อีก มันก็เลยอาจจะมีความกดดันตัวเองในบางเรื่อง แต่ณเวลานี้สิ่งที่ตาเห็นนะคะ คุณมีการสร้างสมดุลให้กับตัวเอง อาจจะมีการ แต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่ กินอะไรไม่ได้กลัวอ้วน แต่ตอนเนี้ยตารู้สึกว่า ฉันจะกินอะไรก็ได้แล้วฉันค่อยไปออกกำลังกายเอา ฉันจะกินอะไรมากเท่าไหร่ก็ได้ ใครบอกว่าอ้วนก็ช่างมัน เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ฉันจะกินอะไรที่ฉันปรารถนา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือมีการทำเพื่อตัวเองมากขึ้น จะไม่ไปถีบจักรของคนอื่นตลอดเวลาอีกแล้ว จะเป็นคนที่ถีบจักรในชีวิตของตัวเองมากขึ้น เพราะคนส่วนใหญ่จะค่อนข้างแคร์คนอื่น เหมือนกับจะต้องมีเขา จะต้องมีคนที่คุณปรารถนามาอยู่ใจกลางแกนกลางของชีวิตคุณ แต่จริงๆแล้วพอคุณได้ค้นพบค้นเจอกับการที่คุณได้ถีบจักรของตัวเอง มุ่งไปหาชีวิตที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่นะ มันก็โอเคมากกว่าแต่ก่อนมากๆเลย ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันควรที่จะเห็นค่าของความต้องการของฉันมากที่สุด จริงๆบางเรื่องก็ปล่อยวางบ้างก็ได้ ทุกเรื่องจะไม่ให้คนอื่นมาให้ความรัก จะไม่โหยหาให้ใครมารัก แต่จะรักตัวเอง จะต้องทำด้วยตัวเอง ไม่ต้องให้คนอื่นมาทำให้กับเรา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ด้วยอีกหนึ่งสำรับนะคะ สำรับ Time Universe ค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย The Hierophant ค่ะ The Tower กระทันหันทันด่วน เรื่องเร่งด่วน หกไม้เท้า เก้าดาบมาทำไมคะ ขยายเก้าดาบค่ะ อืม เอาละค่ะ ตารู้สึกว่าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ คุณอยากปรารถนาที่จะออกจากงานหรือว่าปรารถนาที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกคุณว่าท่านก็อยู่เคียงข้างคุณมาตลอดนะ แต่ทำไมคุณถึงไม่รักตัวเองก่อนหน้านี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกๆคนมีเส้นทางของตัวเอง เราจะไม่ทำให้คนอื่นพอใจเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเราอีกแล้วนะคะ แต่เราจะทำให้ตัวเราพอใจสูงสุด นี่คือคุณ สิ่งที่คุณจะได้พบได้เจอ สิบดาบ การจบสิ้น ตาดูแล้วนะคะ ตาขยายไพ่เพิ่ม ออกมาเป็นเจ็ดถ้วย Judgment แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ เรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ตารู้สึกว่า คุณมีการผิดหวังกับการขอพรนะคะ มาอย่างต่อเนื่องอาจจะเป็นความผิดหวังที่ซ้ำๆซ้ำๆ โดยไม่ได้ดูว่าสัญญาณจากจักรวาลที่พยายามส่งหาคุณนะคะ New Message เนี่ย คุณไม่ได้ไปสนใจมัน คุณมัวแต่สนใจสี่ถ้วยที่มันเป็นความผิดหวัง แล้วก็คิดว่า คิดซ้ำคิดวนว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จ รู้สึกว่าทำไปเท่าไหร่ก็คงจะไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยจะมาบอกคุณว่า อย่าเพิ่งท้อนะ อย่าเพิ่งเป็นกังวลนะคะ อย่าเพิ่งว้าวุ่น แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็คือว่า คุณจะรักตัวเองได้มากกว่าที่เคย จะค้นพบเส้นทางของคุณที่คุณจะรู้สึกมีความสุข ได้ทำงานที่รัก เดินทางท่องเที่ยวก็ได้ ทำงานที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆ ทำงานที่เกี่ยวกับการขายออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณรักคุณชอบ ไพ่บอกว่าให้คุณพยายามทำให้ความคิดของคุณแคบลงเรื่อยๆ แล้วลองทำสิ่งที่คุณมีอยู่อะค่ะ ให้เติบโตมากยิ่งขึ้น เช่น หนึ่ง คือการรักตัวเอง การสร้างสมดุลถูกไหมคะ และการให้อภัยผู้อื่น การรักผู้อื่นได้ด้วย คุณจงจำไว้เลยนะคะ ถ้าคุณผ่านความทุกข์ในวันนี้ที่คุณเป็นอยู่ไปได้อะค่ะ วันต่อไปจะทำให้คุณมีความสุขง่ายขึ้นมากๆ เพราะวันนี้ทุกข์ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้คุณจะทุกข์อีก ความทุกข์มันก็คืออดีตที่มันจะต้องจบลง และคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ส่วนหกไม้เท้าตากำลังรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมาอยู่อะค่ะ มันจะได้ผลลัพธ์ มันจะได้มีความชัดเจนมากขึ้น ถ้าณเวลานี้คุณเจอเส้นทางที่รักของคุณแล้ว คุณอาจจะชอบการเป็นศิลปิน การทำเกี่ยวกับพวกศิลปะ การวาดภาพ หรือว่าอาจจะเป็นคนทำงานที่เกี่ยวกับด้านสื่อก็ได้ การพูดก็ได้นะคะ ขายของที่น้องตาบอก ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยอะค่ะ มันจะต้องเหนื่อยอยู่เสมอนะคะ แต่คุณจงรู้ไว้ว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่าคุณน่ะ ทำอันนี้ได้ ทำอันนั้นได้ พอคุณหันย้อนกลับไปมองอะค่ะ คุณอาจจะมีการหันกลับไปมองในตอนวัยเด็กอะค่ะว่าเราโดนดุเรื่องอะไรมากที่สุด และกลายเป็นว่าคนรอบๆตัวเราจะรู้ว่าเรารัก เราชอบอะไร เช่น คุณอาจจะมีการถักกระเป๋าก็ได้ เป็นกระเป๋าไหมพรมแล้วเอาไปให้เพื่อนคุณดู เออเนี่ยใช้เวลาในการถักสองอาทิตย์นะ แล้วเพื่อนคุณก็ว้าวมากๆบอกว่า เฮ้ยยูทำขายได้เลยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณน่ะมีพรสวรรค์ แต่คนรอบข้างคุณรู้ โดยเฉพาะตั้งแต่เล็กแต่อ่อน ลองดูว่าพ่อแม่คุณดุคุณว่าอะไรมากที่สุด เช่น หยุดพูดได้ไหม ไปอ่านหนังสือ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าพ่อแม่ว่าคุณแบบนี้ก็หมายความว่าคุณน่ะพูดเก่งนะ อืม เพราะฉะนั้นลองขัดเกลาในเรื่องของคำพูดให้มันคมดูนะคะ แล้วคุณจะไปได้ไกลมากๆ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลานาน แต่คุณจงรู้ไว้ว่าคนรอบข้างคุณ พร้อมที่จะ support คุณเสมอ คุณมีบริวารที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ชัยชนะที่คุณรู้สึกว่าอาจจะเหลืออีกแค่นิดเดียวนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นในเรื่องของการทำสิ่งที่รักที่ชอบ ไม่อยากขาดแคลนในบางเรื่องแล้ว อยากจะไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากกว่านี้ ไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่า รออีกนิดนึงน่ะ ทำทุกวันให้ไม่มีความสุขนะคะทุกคน ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริงแล้ว เพราะว่าเจ็ดถ้วย Judgment แล้วก็ราชินีถือเหรียญ คุณอาจจะฝันว่า ฉันอยากจะมีเงินที่มั่นคงในธนาคาร ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ คุณจงจำไว้ว่า ถ้าคุณยอมแพ้ตอนเนี้ย มันก็ไม่ใช่กฎแรงดึงดูดถูกไหมคะ และคุณจะได้รับชัยชนะทุกวัน ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ นั่นเองนะคะ คุณจะมีความมั่นคงจริงๆ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า คุณจะได้รับความมั่นคงทางด้านการเงินจริงๆ ถ้าคุณมีความสุขจากหัวใจ จากการเล่นแร่แปรธาตุ จากความสามารถของคุณที่คุณ take action ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าทำอะไร แต่คุณมี คุณโดดเด่นด้วย เป็นคนที่เข้าใจผู้อื่น แต่อาจจะยังไม่เข้าใจตัวเองมากนัก ณ เวลานี้นะคะ ก็เลยอยากจะเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่าง หรือเริ่มต้นมาเป็นสายมูก็ได้นะคะ หรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปทำงานที่เกี่ยวกับศาสนา ไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ ตามใจคุณปรารถนาเลยนะคะ และไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนๆ คุณจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณไม่หัวร้อน ตาจะมาเล่าเรื่องสำหรับคนที่มาสายบุญให้ฟังนะคะ บุญน่ะ มันจบอยู่ที่ใจนะคะทุกคน การที่เราทำบุญนะคะ ไม่ว่าเราจะทำบุญจำนวนเท่าไหร่ สมมุติว่าเพื่อนบอกว่าคุณจะต้องทำบุญเท่านี้ แล้วจะได้สิ่งไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าณเวลาที่คุณทำบุญ คุณรู้สึกว่าไม่พอ ถ้าฉันให้เงินเนี้ยไปทำบุญ ฉันจะต้องไม่มีเงินกินข้าวถึงสิ้นเดือนแน่ๆเลย อันเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าบุญนะคะทุกคน มันเรียกว่าคุณกำลังรู้สึกแย่ในการทำบุญ เพราะฉะนั้นการทำบุญไม่สำคัญว่าคุณจะทำบุญด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ ไม่สำคัญว่าจะทำบุญด้วยกระบวนการไหน แล้วก็ไม่ได้สำคัญว่าคุณจะทำบุญกับใคร ให้ดูว่าจริงๆแล้วคุณรู้สึกยังไงในขณะที่คุณทำบุญ ให้ความรักรู้สึกดี แล้วส่งคืนสิ่งดีๆออกไปหาจักรวาล นั่นเองนะคะ และการหายใจ การหายใจถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เพราะถ้าหายใจปกติก็คือปกติ แต่ถ้าหายใจเข้าหายใจออก คุณระลึกถึงโลกใบนี้ ส่งความรักความเมตตาให้กับโลก เพราะว่าโลกมอบสิ่งที่ดีให้กับเรา ความอุดมสมบูรณ์ ส่งความเมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แค่หนึ่งลมหายใจ ก็ถือว่าได้ทำบุญเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้น ไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ ตาได้หัวข้อแล้วนะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้ก็วาวุ่นเลยค่ะทุกคน นี่คือหัวข้อของน้องตานะคะ แล้วคุณจะได้รับความมั่นคงทางด้านการเงินจริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลบอกว่ารออีกนิดนึงอะ รอแบบไม่คาดหวังแล้วก็ใช้ชีวิตให้อยู่บนพลังงานที่สูงๆ มีความสุขสนุกสนาน แล้วก็ take action ไปเรื่อยๆ ทำบุญแบบไหนก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน อยู่ที่ความเชื่อนะคะทุกคน ทุกอย่างทุกสิ่งอยู่ที่ความเชื่อของคุณทั้งหมดเลย แต่สิ่งที่คุณจะได้รับน่ะ มันอีกแค่แบบไม่กี่ก้าวแล้วอะค่ะ คุณจะได้รับความมั่นคงแล้วนะคะทุกคน ความเบื่อหน่ายมันจะจบลงแล้ว ไพ่มันกระเดิด เอาละค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ Judgment ก็ออกมาว่าคุณจะได้เดินเข้าเส้นทาง เพราะว่าคุณเดินออกจากสิ่งที่ไม่ใช่มาแล้วนะคะ หกดาบ ยังไงคุณก็จะต้องมีความมั่นคงในชีวิตแน่ๆนะคะ จงลบคำว่าเป็นไปไม่ได้ออกจากความคิดของคุณไปเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ เห็นไหมคะ ความสุขสามถ้วย การไปงานแต่ง การไปเฉลิมฉลอง อัศวินถือเหรียญ การทำงานที่บ้าน ความมั่นคงทางด้านการเงิน คุณเป็นคนหาเงินเก่ง ถ้าสมมติ ตายกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณมีการทำบุญเยอะๆเยอะๆมาตลอด หรือว่าไม่เกี่ยวว่าคุณจะทำบุญเท่าไหร่ ถ้าคุณมีการทำบุญมาตลอด ทำเพื่อผู้อื่นมาตลอดอะค่ะ เวลาที่คุณจะถึงทางตัน เช่น เงินเหลือไม่กี่ร้อยบาทในบัญชี แล้วคุณก็รู้สึกว่าฉันจะหาเงินที่ไหนดีนะ มาใช้จ่าย แต่คุณก็จะดึงดูดมาได้อยู่ดี เพราะคุณมีจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุณไงคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือดูแลอยู่ดี เพราะคุณคือคนที่จะต้องทำเพื่อผู้อื่นนั่นไงเล่า ยิ่งทำยิ่งให้เราก็ยิ่งได้นะคะทุกคน มีอะไรอีกคะ เก้าไม้เท้า การรอคอย เก้าเหรียญ เก้าไม้เท้า เก้าเหรียญ การรอคอยทางด้านการเงิน คุณจะได้รับการเงินที่มั่นคง ใช้จ่ายเงิน เห็นไหมคะ เก้าถ้วยพอแล้วค่ะทุกคน เก้าเหรียญ เก้าถ้วยจ้ะแม่ เอาไปเลยเต็มสิบไม่หัก คุณจะเป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไร คุณจะเก่งในสิ่งที่คุณเป็น จะเอาความเก่งของตัวเองที่เหมือน The Magician เมื่อกี้ ออกมาหารายได้ ออกมาทำเพื่อผู้อื่น มอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคนอื่น เพราะของขวัญที่ดีที่สุดของคุณ คือการเห็นว่าตัวเองมีความสุข อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่คุณจะต้องได้รับไป คุณจะมีความสุขมากขึ้น ความกังวลมันจะลดน้อยถอยลง การรอคอยเรื่องของการเงินมันจะจบไป เพราะคุณจะดึงดูดได้ เพราะคุณมีความสุข ความสุขจากตัวของคุณเอง ความสุขจากการที่คุณเห็นว่าตัวเองมีความสุข มันคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ว่าอะไรคะ ด้วยไพ่ยานโลกนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เก้าเหรียญ เก้าถ้วยแม่ เก้าเก้า อาจจะเป็นหมายเลข Angel Number ของคุณนะคะ วิบาก ดาบ มันจะจบไป เจริญก้าวหน้า แปดสิบแปด ขนลุกอีกแล้ว เปิดไพ่ยานโลกทีไรน้องตาขนลุกทุกที ขอกดกระดิ่งมาหนึ่งกึ้ม ผู้คุ้มครอง ปังไม่ไหวค่ะ เลือกทางที่ดีเห็นไหมคะ คุณน่ะ มีนางฟ้าปกป้องดูแลอยู่แล้ว ทางผีผ่าน คู่บุญ ใต้สำรับดีกว่าเดิมจ้า เอาละค่ะ ตารู้สึกว่าคุณหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะคะ อันนี้คือทองแท่งที่คุณเหยียบขึ้นไป เหยียบเงินเหยียบทองก้าวขึ้นไป ทองคำแท่งนะคะ ก็คือก้าวเล็กๆของคุณมันจะกลายเป็นทองที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้า ทองคำจะเจริญมากขึ้นทีละลำดับขั้น เพราะฉะนั้นคุณจงก้าวต่อไปอย่าหยุดยั้ง ใครบอกให้หยุดไม่หยุด ฉันไปต่อได้แน่นอน และคุณเป็นผู้คุ้มครองด้วย ไพ่ใบนี้เหมือน The Hierophant ที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าให้รออีกอึดใจเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็จะมีคนที่คุ้มครองคุณ เป็นดวงอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของทั้งการเงินการงาน ปกป้องดูแลคุณ เพราะคุณเป็นคนที่น่าเอ็นดูนะคะ อยู่กับใครใครก็รักนะคะ และเลือกทางที่ดีเรารู้สึกว่า ต่อไปเนี้ย มันมากับทางผีผ่านนะคะทุกคน ถ้าคุณเลือกทางที่ดีอะค่ะ คุณจะมุ่งหน้าไปทางที่ใช่ของคุณจริงๆ ณ เวลานี้ตามองเห็นคนที่จะมีทั้งความสุข มีทั้งเงินทอง แล้วก็จะได้พบเจอกับคู่บุญคู่บารมีของคุณด้วย ถ้าคุณปรารถนาในเรื่องของคนรักคู่รัก ตารู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นสายบุญนะคะ เป็นคนที่อาจจะอายุมากกว่าคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆ ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่มีคู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกว่าคุณมีคู่แน่นอนนะคะ และดีกว่าเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ คุณจะก้าวขึ้นไปทีละ step step เล็ก step น้อยจะกลายเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่เสมอ เพราะฉะนั้นจงเดินไปให้สุดอย่าหยุดที่จะเติบโต ใครว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ อย่าไปยอมแพ้ให้กับคนที่มาดูถูกเรา หรือมาสแตมป์เรา หรือว่ามาตีตาเรานั่นเองนะคะ เราทำได้ จงเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด นั่นแหละค่ะคือคุณ เอาละค่ะ แล้วพลังงานจากจักรวาลเนี่ยจะบอกคุณว่าอะไรคะ Teacher เห็นไหมคะ คุณจะต้องเปิดใจยอมรับในการเรียนรู้ คุณมีครูและคุณก็เป็นครูได้ด้วย Get Gratitude ค่ะ ว้าว คุณเป็นคนที่สำนึกรู้คุณ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณผู้อื่นเป็น และคุณมี mindset ที่ดีมากๆ เป็นคนที่คิดบวกได้มากขึ้นจริงๆนะคะ จากแต่ก่อนอาจจะกดดันตัวเองเกินไป อาจจะต้องทำเพื่อผู้อื่นให้เขารู้สึกดีก่อนที่ตัวเองจะรู้สึกดี แต่ต่อไปนี้แหละค่ะ คุณจะทำให้ตัวเองรู้สึกดี ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้น แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วนางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ อีกสองใบนะคะ เป็นคุณครูได้ด้วย ให้คนอื่นเจริญรอยตามได้ด้วยค่ะ สอนคนอื่นได้ด้วยนะ ว้าว ขนลุกอีกแล้ว Success ค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ There's something better ค่ะ มีสิ่งอื่นที่รอคุณอยู่ข้างหน้า เป็นสิ่งที่ดีกว่าเสมอ คุณจงขับเคลื่อนความเชื่อของคุณไปให้สุด ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ เพราะคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทุกด้านของชีวิตแน่นอนเลยนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ Improve Health ค่ะ คุณจะต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เปิดคลื่นอัลฟา หรือว่าอยู่กับธรรมชาตินั่งสมาธิบ้างนะคะ ยิ่งรักตัวเองได้มากเท่าไหร่ ยิ่งดูแลตัวเองร่างกายของคุณได้ดีมากเท่าไหร่ เงินทอง คู่ชีวิต งานที่มั่นคง ตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณ อย่างแน่นอนเลยนะคะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ Healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ